ผม ในนามของประธานศาลเจ้าจุ้ยตุย ก็ขอเชิญชวน ให้พ่อแม่พี่น้อง ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศมาสัมผัส กับ ธรรมชาติอันสวยสดงดงามของเกาะภูเก็ต และมาสัมผัสประเพณีถือศีลกินผัก อันยิ่งใหญ่ของประเทศไทย ซึ่ง จะทำให้ทุกๆท่านได้พบกับ บรรยากาศที่ดีงามในช่วงถือศีลกินผักตลอดระยะเวลา เก้า วัน ซึ่ง ท่านที่มาอยากท่านที่มาแล้ว ก็อยากให้มาทุกๆปี ท่านที่ยังไม่เคยมาก็ให้ขอให้มาสัมผัสด้วยตัวเอง ท่านจะได้พบกับความยิ่งใหญ่ ของงานประเพณีถือศีลกินผักของชาวภูเก็ต ขอบคุณครับ
ครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและก็ยินดีต้อนรับผู้ เข้าร่วมนะฮะและก็ผู้ชมและผู้สนใจในวัฒนธรรมประเพณีของ จังหวัดภูเก็ต และสิ่งที่ท่านเห็นนะครับก็เป็นประเพณีถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งจัดติดต่อกันมาเป็นร้อยปีแล้วครับ ศาลเจ้าที่ท่านเห็นนะครับก็เป็นศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยเต้าโบเก้งซึ่งกับผมเป็นผู้จัดการและดูแลอยู่นะครับกับผมก่อนอื่นต้องแนะนำก็คือคุณนกซิ่วนะฮะ ซึ่งเป็นผู้จัดการของศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยและได้เข้ามาดูแลมีการบริหารจัดการและก็ดำเนินงานประเพณีถือศีลกินผักต่อๆกันมาทุกปีนะครับศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยนะครับก็เป็นศาลเจ้าที่ มีการจัดในเรื่องของพิธีกรรมในเรื่องของการ รักษาศีลและก็ในในส่วนของการ รักษา วัฒนธรรมประเพณีขนบธรรมเนียมแบบดั้งเดิมนะครับรวมไปถึงเรากระตุ้นให้พ่อแม่พี่น้องผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านได้ร่วมกันรับประทานอาหารเจนะครับเพื่อไม่เบียดเบียนสิ่งมีชีวิตนะครับ แล้วก็ทุกปีเป็นประจำนะครับในเชื่อในช่วงเดือนตุลาคมทางศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยก็จะมีการจัดประเพณีถือศีลกินผัก เก้าวันเก้าคืนด้วยกันนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันแรกก็จะมีพิธียกเสาโกเต็งนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของประเพณีถือศีลกินผักนะฮะหลังจากนั้นก็จะมีพิธีกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์พิธีกรรมลุยไฟและก็พิธีกรรมอิวเก้งหรือพิธีแห่พระของศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยนะครับศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ย มีผู้มีจิตศรัทธาที่เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ มาเคารพสักการะ องค์เทพในศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับปีหนึ่งเป็นล้านล้านคนนะฮะ แล้วก็ในส่วนของพระประธานนะครับของประเพณีถือศีลกินผักก็คือองค์กิ้วองค์ไตเตนะครับก็เป็นที่รู้จักนะครับทั่วไป ของผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมในประเพณีถือศีลกินผักนะครับ สำหรับศาลเจ้าจุ้ยตุ่ยนะครับก็ถือได้ว่าตั้งอยู่ณอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับบริเวณถนนละนองนะเดิมก็เป็น สถานที่ที่ เขาปลูกสวนพลูนะครับจนมาถึงปัจจุบันก็ได้มีการจัดตั้งเป็นศาลเจ้าอย่างที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังนะครับ และด้านหลังเนี่ยเราก็จะมีประติมากรรมการแกะสลักขององค์เทพนะฮะจากไม้เทพทาโลหรือว่าไม้จวงเนี่ยมีหลายหลายองค์มากนะครับแล้วก็มีความปราณีตอยู่ในตัวนะฮะแล้วพวกเราเวลาเรามากราบไหว้เนี่ยเราก็จะกราบไหว้องค์เทพโดยเราระลึกถึงความดีที่ท่านปฏิบัติกันมาเพื่อเป็นแนวทางให้พวกเราเนี่ยได้ปฏิบัติตามนะครับอย่างถูกระเบียบและก็ถูกในส่วนของวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่เราอยู่นะครับ ส่วนศาลเจ้าจุ้ยตุ่ยนะครับก็มี การบริหารจัดการเนี่ยหลายๆอย่างหลายๆแผนกนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เรื่องของโรงครัวนะครับเราใช้ผักในการปรุงอาหารเนี่ย เจ็ดหมื่นกิโลนะครับแล้วก็เราหุงข้าววันหนึ่งประมาณห้าสิบกิโลต่อวันนะครับในส่วนนี้ก็เราก็มีการหิ้วปิ่นโตให้พ่อแม่พี่น้องได้มาหิ้วปิ่นโตกันรักษาศีลทานเจร่วมกันนะฮะโดยอาหารของศาลเจ้าเราก็จะมีฝ่ายโภชนาการที่เข้ามาดูแลในส่วนนี้นะครับในเรื่องของเตรียมความพร้อม นะครับแล้วก็ในส่วนของ การดำเนินกิจกรรมต่างๆเราก็จะมีอยู่ตลอดปีนะครับไม่ว่าจะเป็น กิจกรรมในส่วนของการ จัดงานวันเด็กนะฮะนอกจากเราจะจัดงานประเพณีถือศีลกินผักแล้วเราก็ยังมีในส่วนของการออก ช่วยกิจกรรมสังคมต่างๆเยอะมากนะครับแล้วก็ที่นี่ก็จะเป็นสื่อการเรียนการสอนนะครับ ของผู้มีจิตสนใจที่ต้องการจะเข้ามาดู ในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับในส่วนนี้เราก็ มีหลายๆสถาบันที่ติดต่อเข้ามาทางเราก็จะมีการจัดเตรียมบุคลากรให้ความรู้นะครับแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำขึ้นเนี่ยเราทำเพื่อสังคมส่วนรวมนะครับโดยมี องค์เทพเนี่ยเป็นศูนย์กลางหลักนะครับในการดำเนินการต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เกิดขึ้นบนศาลเจ้าจุ้ยตุ่ยพวกเราทำด้วยใจทั้งนั้นนะครับ แม้กระทั่งณเวลานี้ตอนนี้เนี่ยทุกท่านก็เห็นว่าการเตรียมงานของประเพณีถือศีลกินผักเนี่ยเราเตรียมกันมาเป็นเดือนแล้วนะครับเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคธุรกิจเช่นโรงแรมก็ดีสถาน รองรับในเรื่องของการท่องเที่ยวต่างๆก็ดีช่วงนี้จะมีคนไหลไหลเข้ามามากนะครับแล้วก็ทำให้เกิดเงินสะพัดในจังหวัดภูเก็ตแล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับจังหวัดภูเก็ตอีกทางหนึ่ง ศาลเจ้าจุ้ยตุ่ยนะครับก็ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับในส่วนของ สารคดี CTV Thailand นะครับที่ได้เห็นความสำคัญของศาลเจ้าจุ้ยตุยและก็ขนบธรรมเนียมประเพณีถือศีลกินผักที่ทำให้หลายๆจังหวัดหลายๆคนแล้วก็ผู้สนใจเนี่ยได้รับรู้ว่าขนบธรรมเนียมของศาลเจ้าจุ้ยตุยมีวิธีการยังไง ดำเนินกิจกรรมการกระทำพิธียังไง การสื่อความหมายนัยยะมีอะไร ศาลเจ้าจุ้ยตุยต้อง รู้สึก เป็นเกียรติเป็นอย่างมากนะครับที่ทาง CTV Thailand ได้ได้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมทางศาลเจ้าจุ้ยตุย ศาลเจ้าจุ้ยตุยนะครับก็ได้ดำเนินการร่วมกับสารคดี ซี ซี ที วี เป็นประมาณสามปีแล้วแล้วก็ทำให้ หลายๆจังหวัดมีการเข้ามาเยี่ยมชมใน YouTube นะครับเราก็ทำให้เป็นที่รู้จักอีกมาก หากมีสิ่งใดที่ทางคณะกรรมการศาลเจ้าจุ้ยตุย ไม่ได้ เตรียมให้พร้อมหรือว่ามีสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องก็ต้องขอขอบขอโทษนะฮะขอโทษมาณโอกาสนี้ด้วยแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหากท่านผู้ชมที่ชมในรายการ YouTube แล้วสนใจก็ติดต่อเข้ามาทาง ศาลเจ้าจุ้ยตุย สองแปดสาม แอท จีเมล ดอท คอม นะครับหรือว่าที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง สาม สอง สี่ สาม นะครับทางเรายินดีที่จะเป็นสื่อกลางในการเชื่อมในการประสานงานและก็ในการให้ความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีนะครับศาลเจ้าจุ้ยตุยมีที่รองรับในเรื่องของที่พักประมาณถึงห้าร้อยท่านนะฮะตอนนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ฝากไปทางนี้ด้วยนะครับสุดท้ายขออำนาจ ขององค์บารมีกิ้วองค์ไตเตซึ่งเป็นพระประธานถือศีลกินผักของศาลเจ้าจุ้ยตุยนะครับขอจงบันดาลให้ท่านพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมและก็คณะทีมงาน CTV Thailand นะครับได้ประสบความสำเร็จดังที่หวังไว้และก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับขอบคุณมากครับ